สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ อู้ วันนี้ มากู้รถเกี่ยวครับ มาละ pc160 เดี๋ยวผมพามาดูรถเกี่ยวครับผม นี่จมอยู่ทางนี้ครับรถเกี่ยว เพิ่งย้ายแมคโครมาครับ
ได้ทุ่มหน้าแกน้อยเจริญเลย
สวัสดีครับ สาว
คนเยอะมาก
คนเยอะมากเลย
เกี่ยวหรือยังเขา
ฮะ
เกี่ยวข้าว
ไหน
เอ้าวันนี้เขาจะลงแข่งยูทูบเบอร์
ฮะ <laughs> เจวุ้นเส้น อู้ จมนี่เลยครับ อู้คนเยอะมากเลย คุณตา
โอ้รองเท้าบูทรั่ว ยับจะนับ
ยับจะนับเลยบ่ อู้
นี่ก็ใช้คูปต้าเกียวเนาะ นี่อะไรนะกาแฟเหรอ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนชาว YouTube นะครับ สวัสดีแฟนเพจมิมล้อเหล็กครับ
ฮึ ฮึ ใครเปิดช่องอ่ะ อู้ใครเปิดช่องเสียงอยู่ไหน
แซมวิ่งตัวนี้
ไหนคน ไหนคนอยู่ไหน
ฮัลโหล
คนอยู่ไหนเอ้า
ฮัลโหล
โอ้
ฮัลโหล very good very good
โอ้สวัสดีครับ มิมล้อเหล็กโอ้
ครับผม
นี่ครับมากับแว่นตาใหม่ครับ ท็อปเจริญหรือเปล่า
ท็อปไลน์ไดมอนด์
ท็อปไลน์ไดมอนด์นะ
อู้แซม
อู้
ไหนบ้างนี่
จมยังไงเนี่ย
วันนี้มากี่ช่องนี่
หืหลายช่องเลยครับผม
นี่น่าจะเป็นแปลงแรกนะครับลง อ้าวแซมอีก
เอ้าเสียสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไหนโทรไปคือว่าท่านตื่นอยู่ขึ้นมาหอดเร็วเด้
โอ้ยเจ้าล่ะใครว่าจะมาตีหาแล้ว
โทรมาว่าพี่เขาเดินขึ้นยังเจ้ากำลังม่วนสลิงพอดีเลย
ขึ้นแล้วเหรอครับพี่กันนั่นอ่ะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ผ่านเลยว่ะ ผ่านเลย
มาดูพลังเจ้า160
อันนี้จมตั้งแต่วันไหนเนี่ยเมื่อวานวะ
เขาบอกจมหมู่บ้านว่าสันมา เขาบอกหัวน้ำเขาดอกกำลังเห็นกัน
อ๋อ นี่ครับต้อง เอา แมคโครมากู้ครับ
ถ้าตอนหนึ่งเดียวบอก ไปแล้ว
TAMCO
นี่ครับจะให้ดูท่านผู้ชมครับ เจตี อ้อมพาเก็บบัตรทำไม ได้หลายบาทอยู่เลยเนาะ โอ้ เทียบเลย เป็นร้อยครับอยู่นี่
หลายช่องมากเลย เดี๋ยวผมไปดูก่อน ต้องเอาแมคโครมากู้ครับผมอันนี้ก็รองไม้รองอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ทางนี้ รองไม้รองอะไรแล้ว
แต่ไม่มีสติ๊กเกอร์คำว่าเกษตรเลยครับ แปลก อันนี้เป็นของรุ่น TAMCO เลยเขาสร้างมาเองเลยหรือเปล่า ไม่ค่อยมีความรู้ทางด้านรถเกี่ยวครับ FC ท่านใดพอจะทราบบ้างครับว่า TAMCO นี่มันคือรุ่นไหนรุ่นอะไรยังไง
น่าจะกำลังขึ้นมาครับ <laughs> ขึ้นมาก็แบบนี้เลย อันนี้ไปเกี่ยวทางบิ้งไหนเนี่ยน่าจะลงทางนู้นเนาะ ลงนู่นปุ๊บแล้วมานี่ ครับแล้วก็ จมอยู่นี่เลย
ที่ท่านเว้าหรอกบ่เว้าเด้อบัดนี้
เนี่ย
ทายอย่างเดียว
ไปอย่างเดียว
เออ
อู้แมคโครต้องดึงอยู่ทางพุ่นเลยบ่
จองอยู่บ้านจอง จองซื้ออยู่ไหน โอ้ยคุณอ้อยตัวน้อยนี่ งัดเดินแค่นี้ครั้งเจียงเนอะ
บาด
ไม่อ้อยบิดตัว
หมอลำลุง
นี่ช่องอะไรครับ
แซมวิ่งครับ
แซมวิ่งโอ้โห
<laughs>
เจอแล้วครับแซมวิ่ง
อันนี้ยังไม่ได้เอารถอะไรมาดึงบ่ครับนี่
นี่เขาดึงแล้ว
เอาดึงไม่ขึ้นบ่
ดึงรถเกี่ยวดึงไม่ขึ้น นี่แหละ ก็ไปยืนนู่นก็ไม่ขึ้นรถเกี่ยวอีกคันตัวเดียวกันนี่แหละ
อ่า
ไม่มีแรง
ยี่ห้ออะไร
ตัวใหม่เหมือนกัน
เดี๋ยววีระ
อันนี้Z3000ครับของ TAMCO เกษตรพัฒนา ครับเทมโก้
นี่จมตั้งแต่กี่โมงวันนี้ดูคลิปอยู่ว่า
เขาดึงกันตั้งแต่เช้าแล้วมั้งเนี่ย
โอ้ยมันเมื่อวานแถวนี้นี่
ใช่ไหม
จมตั้งแต่ประวันตอนเช้าเลยเหรอ
เมื่อวานประมาณ4 โมงเช้า ไม่ขึ้น รถมันเบารถลากมันเบา
เลือด
อู้แล้วลิงไกลขนาดนี้ นี่ก็กำลังต่อสลิงครับ อู้ต่อ2-3ชั้นเลย สองสามรอบ
เราวิ่งเอาทุ่มไป วางมือนะครับ
ลูกจอกมากเลยโซ่
มาเยอะเลยวันนี้
เดี๋ยวผมว่าดึงไกลไม่ขึ้นหรอก เสียต้องเดินแมคโครลงมาตรงนี้ ใกล้ๆเนี่ย
เดี๋ยวมาแล้ว นี่ถ้าให้ไม่ให้ขับนะเนี่ยจะขับ
เดินลงมาเลย
ถ้าให้ขับนี่เดินลงมาแล้วนี่
กลัวอะไร เอาอีกคันหนึ่งมาก็ได้เลย
โอ้ยคันนั้นซีลปุ๊บมันรั่ว
อ๋อ ไม่ได้ทำมันแห้งหมดแล้ว
ดึงไกลครับ <laughs> ดึงไกลซะด้วย
ตรงนี้มันงบประมาณ
คูโบต้ากัน
3 ล้านที่ไหน นี่1.9 ล้านเอง งบนะ อ๋องบเกี่ยวข้าวนะ งบไอ้นั่นนะแปลงใหญ่นะ
อ๋อเสียสวัสดีครับ
พี่แซม
โอ้เสียนุ้ย
ฮะ
ไม่ไปไหนเลย
เอ๊ะ
ไม่ไปไหนเลยตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่ได้ไปไหนเลยก็เพิ่งไปถ่ายรถวินในเจ้าช้างอ่ะ
อ๋ออยู่นู่นนะ
เจ้าช้าง มาคันนี้ก็
เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเดี๋ยวรอติดตามตอนต่อไปนะครับผม เขาจะดึงยังไง สวัสดีครับ